<laughs> อะไรคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ เอามาใส่นี่ก่อน ปลอกคอวิเศษ น้อง ไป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  ไป มานี่มานี่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรคะ มาขอมือ นั่งลง วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ เอามาใส่นี่ก่อน ปลอกคอวิเศษ น้อง ลุกขึ้นลุกขึ้น มานี่ก่อน หาพี่มา ใครจะใส่อ่ะ เอาน้องใส่เดี๋ยวก่อน มา เราจะได้ไปไหมเนี่ยไม่ใส่เนี่ยฮะ ฟองนม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไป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  ไป เอา <laughs> มาเจสัน มานี่มานี่ มานี่มานี่ นั่งลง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  นั่งลง โอ้ย เออ ไป ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ยบักหาม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไปพี่ไปตามคิว ให้น้องไปก่อนไปไปไป ไป ไปกัน เหยียบขี้ของได้น่ะมามาพี่แล้วไป เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ได้ปลาเขายังได้มานี่ ออกมา มานี่แม่ ไปกลับบ้านเร็ว ไปกลับบ้าน